สวัสดีครับ อันนี้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือ น้ำพุร้อนนะครับ บ้านหนองแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ มีที่นั่งด้วยนะครับ แต่คนเงียบมากเลยนะครับ นี่ครับ มาเที่ยวได้ครับ ก็อยู่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มีบ่อแช่ไข่ด้วยครับ แช่น้ำแร่แล้วก็ อะไรเนี่ยประชาสัมพันธ์ นะครับ ครับบรรยากาศครับ ติดภูเขาเลย ครับ ไปนี่กว่า นี่ มีหลายบ่อนะครับ